สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูกิ่งทุกๆคนนะคะ มาเจอกันอีกแล้วใน Art Easy ศิลปะง่ายๆสไตล์ครูกิ่ง สำหรับครั้งที่แล้วนะคะครูกิ่งได้พาเด็กๆเนี่ยทำศิลปะจากนิ้วมือกันไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูกิ่งก็จะพาเด็กๆเนี่ยไปทำศิลปะจากของเหลือใช้ภายในบ้าน นั่นก็คือแกนกระดาษทิชชู่นั่นเองค่ะ แต่ว่าเจ้าแกนกระดาษทิชชู่เนี่ยมันจะมาทำงานศิลปะได้ยังไง ถ้าเด็กๆอยากรู้ ตามครูกิ่งไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะคะ แกนกระดาษทิชชู่ สี กรรไกร และกระดาษค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากการตัดแกนกระดาษทิชชู่ออกเป็นส่วนๆแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆกางออกทีละกลีบจนมีลักษณะเหมือนดอกไม้ค่ะ ต่อมาเราก็จะทำการทาสีทีละกลีบทีละกลีบไปเรื่อยๆจนครบทุกกลีบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำด้านที่เราทาสีปั๊มลงไปลงบนกระดาษที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็กดกดกดแต่ละกลีบให้สีติดอย่างทั่วถึงค่ะ เมื่อยกขึ้นมาแล้วเราก็จะเห็นว่าเป็นดอกไม้สวยๆดังรูปเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็สามารถตัดแกนกระดาษทิชชู่เป็นกลีบในลักษณะอื่นๆได้อีกค่ะ ส่วนนี้นะคะครูกิ่งจะค่อยๆใช้ปลายกรรไกรนะคะ เล็มในส่วนของปลายของแกนกระดาษทิชชู่ให้เป็นโค้งๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทาสีให้สวยงามแบบเมื่อกี้นะคะ ทาให้ครบทุกกลีบเลยนะคะเด็กๆ ทาครบทุกกลีบนะคะ นักเรียนก็นำไปปั๊มใส่กระดาษที่เราเตรียมไว้ เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ค่อยๆกดทีละกลีบเพื่อให้สีติดกระดาษนะคะ ได้แล้วค่ะ ดอกไม้ดอกที่2ของเรา ขั้นตอนต่อไปนะคะ ครูกิ่งก็จะเติมที่ว่างด้วยการจุดหรือแต้มสีลงไปในบริเวณที่ยังว่างอยู่นะคะ เพื่อเติมเต็มในส่วนที่เป็นเกสรของดอกไม้เราให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นค่ะ นักเรียนสามารถคีเอทได้ตามใจชอบเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ครูกิ่งจะเติมก้านและใบไม้นะคะ ด้วยสีไม้สีเขียวค่ะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม เติมรายละเอียดให้ภาพดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกไม้สวยๆของเรา
สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถนำวัสดุเหลือใช้ภายในบ้านของนักเรียนเนี่ยมาต่อยอดเป็นงานศิลปะน่ารักน่ารักแล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจแบบนี้นะคะ นักเรียนสามารถนำไปทำเป็นอย่างอื่นได้อีกมากมายหลากหลายเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะครูกิ่งก็ขอให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ อย่างเช่นเคยอย่างสม่ำเสมอนะคะ ที่สำคัญเด็กๆ อย่าลืม Subscribe ให้กับช่องโรงเรียนระยองปัญญานุกูล และก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูกิ่งต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ